รู้หรือไม่ใครที่คิดจะติดโซลาร์รูฟทอปไม่ต้องขอใบอนุญาตแล้วจ้า ส่งท้ายปลายปีแบบมีเฮเมื่อคณะรัฐมนตรีปลดล็อกโซลาร์รูฟทอปทุกกำลังการผลิตตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ จากที่เคยรอใบอนุญาตโรงงานกว่าจะเซ็นกว่าจะผ่านการก็รอกันเป็นปีๆ แต่จากนี้ไปทุกห้างร้านธุรกิจโรงแรมอุตสาหกรรม ติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้สะดวกและไม่เสียเวลา แค่เดินเข้าร้านก็ซื้อมาติดตั้งได้ทันที เล่ากันง่ายๆอย่างนี้นะคะว่าก่อนหน้านี้โซลาร์รูฟทอปหรือแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาที่มีกำลังเกินกว่า หนึ่ง เมกะวัตต์หรือ หนึ่งพัน กิโลวัตต์ ถือว่าเข้าข่ายโรงงานค่ะ ต้องขอรับใบอนุญาตรองอสี่แบบไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งตามบ้านเรือนจะมีกำลังผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์อยู่ที่ช่วง สามถึงห้า กิโลวัตต์ ขึ้นอยู่กับการใช้ไฟของครัวเรือนนั้น แต่พื้นที่หลังคาส่วนใหญ่มักตั้งแผงอย่างมากที่สุดคือ ห้าถึงสิบ กิโลวัตต์เท่านั้น วิธีการติดตั้งก็มีทั้ง หนึ่ง จ้างบริษัทติดตั้ง หรือ สอง ติดตั้งเองแต่ต้องผ่านช่างที่ชำนาญ แนวคิดรักโลกและ save เงินค่าไฟในกระเป๋าทำให้หลายคนหันมาสนใจพลังงานทางเลือก แต่ข้อควรรู้ที่สำคัญก็คือโซลาร์เซลล์เหมาะกับบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางวันค่ะ เช่นบ้านที่มีเด็กอ่อนมีผู้สูงอายุ เพราะระบบจะจ่ายพลังงานมายังเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย แต่อาจไม่คุ้มกับคนที่ใช้ไฟที่อยู่บ้านตอนกลางคืนนะคะ รู้จริงชัดเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดประเด็นสำคัญไปกับพวกเรา Did you know? สวัสดีค่ะ